สวัสดีค่ะกลับมาพบกับ Chookaearth อีกแล้วนะคะ วันนี้เราพามาดูต้นไม้ที่ค่อนข้างที่จะหายากนะคะ หายากทั้งตัวต้นมันเลย หายากทั้งข้อมูลนะคะ คือในอินเทอร์เน็ตอะค่ะ ไม่มีข้อมูลเลยนะคะ มีแค่แบบตามร้านต่างๆ ที่เขาขายแล้วเขาลงพวกการดูแลเอาไว้นะคะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าอันเนี้ยเพิ่งจะเข้ามาเมื่อประมาณปี2ปีที่ผ่านมานี่ไงนะคะ เพราะว่าที่สวนนะคะ ที่สวนน้าเนี่ยเขาไปซื้อพันธุ์มานะคะ แล้วก็เอามาทำทีเนี้ยคือเหมือนทางตลาดมีอยู่ร้านเดียวนะ แล้วเขาขายแบบเนี้ย เขาขายต้นแค่เนี้ย ต้น6นิ้วแค่เนี้ยแพงมากนะคะน้าก็เอามาขยายพันธุ์จนแบบตอนนี้ถ้าหากว่ามาสวนต้นไม้ก็พอเจอบ้างนะคะ แต่ว่าไม่ได้มากมายขนาดนั้นนะคะ ก็เวลาที่น้าทำแบบเป็นพันสองพันต้นเนี่ยก็คือโซเอาตลอดนะคะ ต้องรีบจองเลย ต้นนี้มีชื่อว่าพระจันทร์ฉายค่ะ ต้นพระจันทร์ฉายเนี่ยนะคะ ถึงแม้ว่าจะหายากนะแต่เลี้ยงง่ายนะคะ เวลาที่เราซื้อมาไว้แล้วเนี่ยค่ะ แล้วเราเลี้ยงไปนานๆนะคะ เดี๋ยวให้ดูก่อน อันนี้เป็นต้นที่แบบโดนทิ้งๆกว้างๆไว้นะคะ เราก็อยากจะแบบปลูกเอาไว้เนาะ แต่ว่าพอเราไม่มีเวลาดูแลเขาอะค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เขาจะแตกยอดใหม่นะคะ แล้วเขาก็จะทิ้งใบแห้งนะคะ ทิ้งใบเดิม เราก็ต้องคอยแบบเด็ดเขาอะเด็ดเขาออกแบบนี้นะคะ มันก็จะสวยนะ แล้วทีนี้ เขาก็จะขึ้น คือเราปลูกแค่ต้นเดียวนะ แบบเป็นต้นเดียวเล็กๆแบบนี้ใส่อันนี้เลยนะคะ เขาก็จะขยายฟูแบบนี้นะคะ ขึ้นมา พอเป็นต้นใหญ่เราไม่ได้ถูกบำรุงดอกนะคะ เขาก็จะไม่ค่อยออกดอก เขาจะไม่ค่อยออกดอกนะ จริงๆ ทุกคนไม่แบบไม่โลกสวยเลยว่าแบบออกดอกตลอดทั้งปีไม่ ก็คือถ้าไม่บำรุงเนี่ย มันก็จะแบบนี้ สวยแต่ต้นนะคะ แล้วก็ออกดอกนานๆทีนะคะ แต่ว่าต้นที่ถูกบำรุงเนี่ยค่ะ ก็จะแบบนี้ แบบนี้ ก็คือขยันออกดอกมากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าถามว่าเลี้ยงง่ายไหมง่าย แต่อาจจะเป็นง่ายที่ไม่มีดอกนะคะ เราก็จะต้องใส่ปุ๋ยเร่งดอกเขาบ้างนะคะ คอยตัดแต่งเขานะคะ อันนี้ก็คือเป็นไม้แดดนะ 100% ได้เลย แต่สมมติเราไม่ได้รดน้ำเขา สมมติว่าวันนี้ไปต่างจังหวัดพรุ่งนี้กลับมาเขาจะเหี่ยวเหมือนแบบ โอ๊ยต้นไม้ฉันตายแล้วจริงๆไม่ใช่นะคะ ถ้าหากจะแค่แบบเหี่ยวลงโน้มลงเราก็รดน้ำเขานะคะ ก็จะใช้เวลาฟื้นฟูสักครึ่งวันอะไรเงี้ยนะคะ ก็จะฟูขึ้นมาเหมือนเดิมนะคะ และต้นนี้ขยายพันธุ์ง่ายนะคะ ขยายพันธุ์ง่ายขนาดไหนทุกคนมาดู เวลาที่เราแพ็คต้นไม้อะค่ะ เราอะทำเขาหักใช่ไหมพอเราทำเขาหักอะ อันนี้ไม่เกี่ยวนะอันนี้บอลลูน เวลาเราแพ็คต้นไม้อะค่ะ เราทำเขาหัก เราก็เสียดายเนาะเราก็ลองเอามาปักไว้ในต้นบอลลูนนะคะปักแบบ ปักไว้เลยไม่ได้ทำอะไร ไม่ได้รดน้ำด้วยมั้งคือแบบปักแล้วก็ จบไปทำอย่างอื่นนะคะ กลายเป็นว่าน้องเขาเป็นแล้วออกดอก อันนี้คือดอกบานของเขานะคะ ดอกตูมก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยววันนี้เราจะมาขุดน้องเขาออกกันนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่า จะแย่งสารอาหารน้องบอลลูนของเราแล้ว โอเค ทีนี้เดี๋ยววันนี้เราจะมาตัดแต่งต้นนี้ด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราปลูกต้นนั้นกัน จากประสบการณ์ที่เลี้ยงมาเป็นปีนะคะ ข้อมูลก็ตามนั้นเลยนะคะ ไม่โลกสวย ไม่ออกดอกก็คือไม่ออกดอกนะคะบำรุงเขานิดนึงค่ะ เดี๋ยวขั้นแรกเดี๋ยวเรามาตัดต้นนี้กันก่อน เพราะว่ารู้สึกว่าถ้าเราตัด ทำให้น้องข้างล่างตรงเนี้ยเขาบานสวยกว่า ไม่ต้องมียอดยอดตรงนี้ขึ้นมาค่ะ เนี่ยเอาเนี้ยไปปักต่อได้ มันขายดีด้วยนะทุกคน เพราะมันหายาก ดูชื่อดีๆนะคะ เวลา search อ่ะมันคือต้นพระจันทร์ฉายนะคะ มันจะมีต้นอะไรพระจันทร์พระจันทร์เนี่ยเหมือนกัน แล้วก็ลองดูดอกให้ดอกเหลืองๆบานๆที่คล้ายๆกระดุมทองอะค่ะ เวลาทำเขาหักอะค่ะ ไม่ต้องตกใจเลยแล้วก็เอาไปปักได้เลยนะคะ โอเค อันนี้คือต้นที่ถูกตัดออกไปแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะแตกยอดออกมาใหม่ อันเนี้ย เดี๋ยวเรามาอัปเดตนะว่าเขาออกดอกมาขึ้นไหมนะคะ ทีเนี้ยอย่างที่บอกว่าเราสามารถปักลงไปในแบบกระถางอันเนี้ยได้เลย นะคะ เขาก็จะขึ้นแล้วแต่ว่า อันนี้เราก็ไม่ใจร้ายกับเขาเนาะ เอาให้มันเป็นจริงๆอ่ะแล้วก็จะปักลงใน แกลบดำนะคะ ทุกคนถ้าอยากให้มันขึ้นดีๆใช่ปะ ก็ปักไปด้วยกันเลย แล้วก็กดดินลงไปนะคะ อีกอย่างหนึ่งอะ ทุกคนต้นบอลลูนอะมันอยู่ในร่มลำไรนะคะ ไม่ใช่ว่าปักเขาแล้วเอาไปไว้แดดไม่ได้นะต้องไว้ร่มลำไรนะคะ เพราะเราก็ไม่ชัวร์หรอกว่าอยู่แดดแล้วมันจะรอดหรือเปล่านะคะ มันก็ เหมือนแบบต้นที่ไม่มีรากอะค่ะ แล้วก็ ลงไปเลย แล้วก็กดดินแน่นๆนะคะ ก็อันนี้ก็เป็นแล้วนะคะ แค่นี้เอง ต้นนี้บอกเลยว่าไม่ต้องใส่มุ้งนะคะวางร่มลำไร ก็พอนะคะ แล้วก็มีแสแลนแล้วก็วางไว้ใต้นี้เลย แล้วก็รดน้ำเขา ทุกๆวันค่ะ อ่ะส่วนน้องคนนี้เป็นยังไงบ้างมาดูกัน กลัวไปรบกวนต้นข้างๆมากเลยอะ แล้วบอลลูนก็แบบออกดอกสวยมาก ขออนุญาตเทนะคะอึ๊บ อึ๊บเอา ดึงดึงดึง ดึงก็ออก ได้ละได้ละได้ละ โอเค อ่ะให้ดูรากเขาค่ะ ไป ขออาศัยการเจริญเติบโตในกระถางบอลลูนนะคะ ว้าว เดี๋ยวปลูกต้นนี้กันค่ะ โตง่ายไม่เรื่องมากนะคะ ใช้ดินง่ายๆเลยค่ะ แกลบหมัก อันนี้แกลบหมักนะคะฝั่งนี้ อันนี้กาบมะพร้าวสับแล้วก็มูลไส้เดือนค่ะ ให้เข้ากัน แล้วก็ ปลูกเขาลงไปนะคะ ถ้าหากว่าต้นยาวขนาดนี้ไม่ต้องรองก้นนะคะ ใส่ลงไปเลยแล้วค่อยใส่ดินลงไป อย่าไปกดแรงนะคะ เดี๋ยวรากหัก เนี่ยเอาไปขายได้อีกต้นหนึ่งแล้ว เท่านี้ค่ะได้แล้วกดดินเขาแน่นๆก็พอนะคะ สำหรับใครสนใจที่จะแบบ ทำอาชีพนี้ขายนะคะก็ เป็นอีกต้นหนึ่งที่ปักง่ายนะคะปักง่ายแล้วก็ถ้าใครมีเวลาก็สามารถแบบปักเอาไว้ขายได้เลยนะคะเราไม่มีเวลา เราก็ทำได้แค่ ขยายพันธุ์บ้างเล็กๆน้อยๆนะคะนิดๆหน่อยๆโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราขออภัยที่ไม่สามารถหาข้อมูลมาได้เนาะก็จากประสบการณ์ตรงๆเลยนะคะ ก็ดูแลไม่ยากขยายพันธุ์ไม่ยากนะคะแค่ต้องบำรุงดอกเขานิดนึงค่ะ วันนี้มีคำถามข้อสงสัยนะคะคอมเมนต์สอบถามกันไว้ได้หรือใครมีข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยก็แนะนำกันไว้ได้เลยนะคะวันนี้ Chookaearth ไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ